ครับสวัสดีครับ พ้อกันเลยครับทั้งช่องสำปาปี๋เมื่อนี้ มาทันเบิ่งตลาดครับ ตลาดผลไม้ครับ10 โล 100ครับ ญาติกันครับหมอนทอง เขาเอิ้นตลาดหยังก่อนนี่
ตลาดอะไรคะเนี่ย ปากแซงใช่ปากแซง
ตลาดปากแซงครับ
80
เฮ้ย เอารถลงมาเอาไปขายซะบ่เนี่ย10 โล 100 10 โล 100ครับ80 10 โล 100เฮ้ย เอารถลงมาเอาไปขายซะเองนะ
ก้านยาว
หมอนสุกแล้วตัวนี้
หมอนสุก
หมอนสุก
หอม นี่
อันนี้มันสุก
แตกออกเลยนี่
หอมจังเลย มีกระปูอ่ะ
วัดมาฟังพี่วัดตะนะ พาชม ตลาดผลไม้ครับปากแซง จังหวัดจันทบุรี
ถุงละ 100
มันจะสุก
กินไปเรื่อยๆ
โอ้ยติดเตารถเตรียมลงไปใส่ไปขายบ้านเฮาเนาะ
ขายนี่ก็รถอีสานเอาทุกมือละ20 30ถุง
เออ
คนที่ซื้อไป
แต่ว่าลูกชายผมไปขายนี่แต่มันบ่ได้มาผมมาน้ำทั่วมาเลย
เพิ่นเอาไปขาย3 โล 100เนี่ยซื้อถุงไปเท่
เฮาสิมานี่เฮาเดินทางมา ทางไหนเส้นใดสาย ไปได้ทางนาแนน
ไป นี่ก็สระแก้วอาลั่น
สะแก้วนั่น
คืนไอ้
อ๋อ
กระตึกกระโตออกนู่นละไอ้
เดี๋ยวสิพาไปเก็บลงมาเอา นี่แม่มาเอาไปขายแม่
จำคือ
เฮา
รถอีสานมือหลายเจ้าเดี๋ยวเอาไป
มาเอาเลยเจ้าเจ้ามาแก
เออ
ขายกัน
ไปขายเลย
สิพามาเก็บไปขายเลยนี่
มาแกไปขาย
พระเจ้ามาซื้องอซื้อทุเรียนน้อยๆเอาตัวนี้ไปนะ
เดี๋ยวติดต่อร้านนี้ร้านยังนี่ร้าน
ร้านลุงน้อย
เดี๋ยวผม
ตรงขามป้ายนี่
ตรง
สังเกตตรงขาม
นี่ครับ
นี่แม่นว่าเบอร์โทรค่ะ
3-40 โลมันเอาทุกมือแหละมันไม่เอาไปขายกันเอาไปขาย 3 โล
โอ้
100เดี๋ยวนี้ซื้อโลละ10
เนี่ยครับมันก็ขาย3 โล 100 ตลาดนัด
ขาย 3เนี่ยขาย3 โล 100
อันนี้10 โล 100นี่
อันนี้มันแดงดำดำหลายจะเอาไปลูกนึงมัน
เอาก็ซื้อมา 1 4 โล
องุ่นไฟมังคุดไฟตินี่
จากโล มันติด มันสูงไปเรื่อยๆอันนี้มันเบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่มัน
เดี๋ยวผมสิลงมาอยู่
โลกลัว โลกลัว2 โลแล้วก็ลูก
นะอันนั้นสวย120เนาะ
มันไม่ทันมีความ ร้อน
ไม่แตกต่างไม่เอาหรอกไม่แตกต่างเลย
หลากหลายครับผลไม้หลากหลายท่านใน สนใจแวะมาได้ครับเด้อใครมาทางจันทบุรีตลาดปากแซงปากแซงเนาะ
ปากแซงปากแซง
เออ เออ
3 2 ตัว
มาเปิดมาพี่เฮา ตรงข้ามครับกศน.จันทบุรีครับ ตลาดเฮา ปากแซง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อตั้งช่อง YouTube สำหรับปี
ตรง
TikTok สต.เทงติดตั้งครับ ติดตามได้3ช่องทางครับ Facebook ปราบพร สุดท้ายนี่ คำว่า สวัสดีครับ
ไปเอาทุเรียนพาไปเอา
พัก